ก็จริงๆก็กระแสก็ดีนะจริงๆทุกคนให้การตอบรับในการ comeback ครั้งนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราก็ดีใจเหมือนกันที่เหมือนกับว่างานเราที่เราตั้งใจทำเนี่ยทุกคนแบบดีใจenjoy กับมันเลยแล้วก็ให้การตอบรับที่ดี
ทำไมอ่ะ เอออ๋อไม่ท่าใช่
ติดแอคติดแอคติดแอค
ครับผม
สำหรับเพลงใหม่เพลงนี้ที่พวกเรามีส่วนร่วมหรือใครมีส่วนช่วยอะไรเป็นพิเศษไหมครับกับเพลงนี้
ก็จริงๆแล้วก็มันชื่อเพลงติดแอคใช่ไหมครับก็จริงๆจะดึงความติดแอคของ คุณพีเจมาบ้างคุณ
<laughs>
ไปมาบ้างของผมเองมาบ้างในการแต่งเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเป็น combination ที่รู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจกับมันได้ง่ายกับเพลงนี้
เดี๋ยวคุณแรปเองเนี่ย
ผมแรปเองครับแต่งเองบ้างอะไรเงี้ย
แล้วเป็นไงบ้างครับแต่ละเพลง
ก็
แฟนๆฟังกันโอเคเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจอะก็มีก็แค่รู้สึกว่าแต่งไปมั่วๆตามสไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็แค่ตามความรู้สึกที่รู้สึกณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งทีมพูฟก็ได้ก็โอเคได้ขึ้นมาเป็นเพลง
ถือว่าใส่ตัวตนของพวกเราไปด้วยไหมครับเพราะว่าในสไตล์วัยรุ่นที่มันต้องติดแอคในแบบเขาเรียกว่า Gen Y Gen Z Z
Gen Z อะ จริงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าจริงๆตัวพวกผมจริงเป็นคนเรียบร้อย
เฮ้ยใช่เหรอ
ผ้าพับไว้
อ๋อโอเค
ไม่ค่อยติดแอคเท่าไหร่
อืม
<laughs> ล้อเล่น
พี่เจล่ะครับกระแสตอบรับเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับมันดีมันเกินคาดกับสิ่งที่เราคิดไว้ไหม
เพลงติดแอคของพี่นิวใช่ไหม
ใช่
จริงๆชอบครับผมร้องกับพี่ไปวนกันอยู่กับสองคนอะไรเงี้ยตอนตั้งแต่ก่อนเพลงปล่อย ตั้งแต่ตอนเราไปถ่ายทำรายการเจลตี้ก็ร้องตลอดแบบพี่นิวเปิด
เออ
demo ให้ฟังกัน
อืม
ก็
ซิกแพคของฉันเหมือนชิโอปาง
ฉันเหมือนชิโอปัง มันติดหูมากรู้สึกว่า รวมถึงท่าด้วยรู้สึกว่ามันเป็นแบบ อะไรใหม่ๆที่ได้เห็นตัวตนจากพี่นิวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราเสิร์ฟเพลงติดแอคมานี่มันคือเขาเรียกว่าไงนะมันจะเป็นการต่อยอดสำหรับภาคสองสำหรับซีรีส์เราหรือเปล่าครับมันเกี่ยวด้วยไหม
ก็จริงๆผมรู้สึกว่า เรียกว่าเหมือนเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ทำให้พวกเรา จริงๆพวกเราก็รู้สึกว่า develop มาจากซีซั่นแรกเลยใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีความเป็นศิลปินในตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็จะมีเพลงให้ที่แบบเหมาะกับตัวตนของตัวเองเนี่ยซึ่งเกี่ยวกับภาค2ไหมก็ ไม่บอกเดี๋ยวรอติดตาม
แต่ว่าซีซั่นสองก็คือยังไงก็เราก็ได้เห็นแน่ๆใช่ไหมครับหรือยังไง
หมายถึงว่าได้เห็นซีรีส์ใช่ไหมครับโอ้ได้เห็นแน่ๆไม่ต้องห่วงทุกคน
ใช่ใช่ อันนี้คือถ่ายทำไปเริ่มถ่ายทำบ้างยังครับหรือว่าตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องเพลงเป็นหลักกันก่อน
ครับตอนนี้ความจริงซีซั่น2อยู่ในระหว่างช่วง pre-production กำลังเตรียมการอยู่อะไรเงี้ยครับก็
อ่า
ภายในปีนี้น่าจะถ่ายแน่นอนครับผมแล้วก็น่าจะ on ภายในปีหน้า
แต่ว่ายังไงก็จะมีเขาเรียกว่าอยู่กันครบแน่นอนใช่ไหมครับ
อ๋อครบยังรักกันดีครับยังรักกันดี
<laughs>
รักกันสุดๆเลยครับทุกวันนี้เพราะว่าถ่ายรายการด้วยกันอะไรเงี้ยไปนอนแบบ ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันแบบเจอกันบ่อยมาก
อยู่บ้านเดียวกันแล้ว
น่าจะอยู่บ้านเดียวแล้ว
แต่ก็จะได้เห็นพัฒนาการในการที่โตขึ้น
คิดว่าครับผมว่าจริงๆแล้วคุณพุ่มกับบอสกูโนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบอะไรเดิมๆเขาชอบอะไรที่มันแบบวู้ว้าวจัดจ้านใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากทุกคนติดตาม
ใช่
อะไรใหม่ๆนี่คือนอกจากเล็บเจลแล้วมันจะมีอะไรใหม่ๆที่มันจะนำเทรนด์นำแฟชั่นไหม อันนี้หรือว่าต้องรอดูเซอร์ไพรส์
คิดว่าไม่น่าพลาด
เออ
แต่ว่าคืออะไรก็ต้องรอดูเซอร์ไพรส์
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็
ก็ไม่รู้ อาจจะเป็นแบบฟันเจลมาอะไรผมไม่รู้
เอ้ยปันทองปันทองอะไรเงี้ย
ฟันทองฟันทอง
พี่ไปอาจจะสัก
ไม่รู้
เอ้ย
ใช่
พี่เจอาจจะต่อผม
พ่นฟ้า
เป็นไม่ได้
เอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอเออแล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับกับ
เราเล่น
fan meeting เห็นว่าจะมีการแบบว่าได้พบปะแฟนๆหลายที่อะไรเงี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีแบบจะไปพบปะแฟนๆที่ไหน
ความจริงเรา เวลาทำงานอีเวนต์เราก็อยากเจอแฟนๆอยู่แล้วแล้วก็ความจริง fan meet ล่าสุดที่เพิ่งจัดไปก็รู้สึกดีมากๆที่ได้เจอแฟนๆหลายคนแล้วก็
ครับ
มันเหมือนเป็นกำลังใจพวกเราในการทำงานมากๆเพราะว่าเราก็ต้องเตรียมตัวต่อ ซีซั่น2แล้วก็มีรายการเจลตี้อีกก็รู้สึกว่า fulfill แล้วก็มีกำลังใจทำงานเยอะเลยครับผม
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าแต่ละคนก็ได้แยกย้ายไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยไหม
ไม่ได้แยกย้ายนะอยู่ด้วยกัน
มันอยู่ด้วยกันครับ
อยู่ด้วยกันตลอดเลยเหรอ
อยู่ด้วยกันสนิทกันกว่าเดิมเยอะเลยครับเพราะว่าเหมือนไปถ่ายต่างจังหวัดทีนึงมันก็ต้องไปนอนค้างคืนหรือว่าใช้เวลาด้วยกันทั้งวันเลยก็รู้สึกว่า เออ มันสนิทกว่าเดิมเยอะเลยครับแบบได้ใช้ชีวิตด้วยกันเลย
แยกย้ายคือนอน
อืม
อ๋อแยกย้ายคือนอน
แค่นอนแค่นอน
ไม่ได้แยกด้วยครับนอนห้องเดียวกัน
ก็นอนด้วยกันอยู่ดี
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่ง spoil สิ
อ๋อลืม
โอเคโอเค
คุณอย่าเพิ่ง spoil
แต่ช่วงนี้เหมือนประมาณว่าด้วยความที่หลายๆคนก็ศิลปินพวกเรากำลังฮอตอยู่อะไรเงี้ยมีแฟนคลับอะไรเงี้ยคุกคามเราเจอบ้างไหมครับ สำหรับแก๊งพวกเราอะไรเงี้ย
อ๋อ
แปลกๆอะไร
เจลบีน่ารักครับผม
เจอบีน่ารักใช่ผมว่าจริงๆแล้วแฟนคลับของพวกผมอะเขาก็รู้สึกว่าเขา
เจลบีน่ารัก
support พวกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่เคยเจออย่างนั้นนะ
อืมยังไม่เคยเจอ
ไม่เคย
แล้วก็รู้สึกว่าเราคุยกันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนแบบแฟนๆแบบปกติแล้วก็แบบส่งมอบ energy ดีๆให้กันอะไรเงี้ยผมยังไม่เคยเจอที่คุกคามเลย
เจอบีเขามีความมีข้อตกลงหรือมีความแบบเป็นกันเองหรือให้พื้นที่ส่วนตัวพวกเราเยอะขนาดไหนครับ
ผมว่าเขา support แล้วก็ดูแลพวกเรา
ใช่
อยู่แล้วอะครับผมก็ไม่คิดว่า จะมีนะครับอะไรพวกนั้นส่วนใหญ่ผมก็เจอแล้วก็เขาน่ารักทุกคนแล้วก็
ใช่
แต่พวกเราก็ไม่เคยเจออะไรเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ ไม่เจอดีกว่าเราเลือกที่จะไม่เจอดีกว่า
ไม่เคย อาจจะเป็น Gelbie อาจจะต้องกลัวพวกเราแทน
ใช่ครับเราอาจจะคุกคามเขามากกว่า
อ๋อ
<laughs> เราเล่น
เข้าถึงไงเข้าถึงแฟนคลับง่ายอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าฐานแฟนคลับมันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยไหมครับสำหรับพวกเราเพราะว่าผลงานก็มีปล่อยมาเรื่อย
เข้าถึงง่ายใช่ ก็จริงๆก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจริงๆก็มีแฟนๆกลุ่มที่แบบติดตามมาตั้งแต่ซีรีส์อะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆเรามีเพลงแล้วก็ได้ไปออกอีเวนต์ได้เจอแบบแฟนคลับหรือว่าแบบว่า festival อื่นๆอะไรเงี้ยก็ได้แบบเจอคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็เพิ่มมากๆขึ้น
ๆอาจจะมีโอกาสได้ไปพบกับแฟนๆ international fan ไหมครับ inter fan อะไรเงี้ย
จริงๆมีไหมครับคุณพีเจ
มีไหมครับมีแผนไหม
เออจริงๆก็ยัง ไม่
ก็อยากมีแต่ว่าก็ต้องรอดูครับผม
อยากมีอยากมีอยากมี
แสดงว่ามีแล้วแต่ว่าอุบไว้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้
ก็ต้องรอดูครับ
ต้องรอดูครับ
อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาแบบเราอยู่ด้วยกันมากี่เท่าไหร่แล้วนานแค่ไหนนะ
ปีกว่า
ปีกว่าจริงๆอุ้ยสองแล้วเนาะ
ปีแล้ว
แต่ว่าเราถ่ายทำมานั้นก่อนใช่ไหม
2ปีแล้วตั้งแต่ก่อน2ปี
2 ปี
อยากบอกอะไรพวกเขาหน่อยไหมว่าเฮ้ยผู้ติดตามกันมา2 ปีอะไรเงี้ย
Gelbie คนมากครับ
<laughs> แค่นั้นเองเหรอ
GELBOYS love Gelbie ครับ
เจอมาเจอครับ
ไม่ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
love love ครับ อ๋อครับ
ก็สนับสนุนอยู่แล้วสนับสนุน
อืม
เออ
อยู่แล้วแน่นอนแล้วก็อยากให้อยู่กับพวกเราเป็นนานๆอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็รู้สึกว่าจะพัฒนาตนแล้วก็ผลิต
เรื่อยๆ
แต่
พัฒนาตน
อะไรที่ดูจริงจัง
ตอน
ดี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 
กูติดเลยเนี่ย
อ่ะ
มาต่อ
ผม ก็พวกเราจะพัฒนาตนแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะแล้วก็
เอ้ย
เดินทางสายกลางด้วย
เออ
ไม่ทำอะไรไม่ดี
ครับผม
แล้วก็เป็นตัวอย่างของสังคมด้วยนะครับผมก็ฝาก
ส่วนเด็กรุ่นใหม่ส่วนใครที่ยังไม่ติดตามก็อาจมาติดตามพวกเราได้เนาะ
เอ็นดู น้องๆก็ติดตามพี่ๆได้นะครับ
ได้นะครับ
นะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเค